ความรักลบล้างความผิดมากมายและยังทำให้เราได้รับพระพรด้วย เราอยากให้พระพรอยู่ในชีวิตของเราไหมฮะ เลิกประจานคนอื่น เอเมนไหมฮะไม่ใช่หน้าที่ของเรา พระคัมภีร์บอกให้เรารักศัตรูไม่ใช่ประจานศัตรู ส่วนความผิดทุกคนหว่านอะไรไว้มันเก็บเกี่ยวของมันเองในชีวิตนี้แหละ นะฮะ งั้นสิ่งที่เราทำได้พระคัมภีร์บอกให้อธิษฐานเผื่อศัตรูอธิษฐานขอให้เขาตาสว่างแล้วกลับใจแล้วได้รับการงดการพิพากษาคือไม่ต้องถูกพิพากษา เราเห็นตัวอย่างหลายตัวอย่างในพันธสัญญาเดิมนะฮะ แม้กระทั่งกษัตริย์ที่ชั่วร้ายต่างๆมากลับใจเอาวินาทีสุดท้ายปรากฏว่าการพิพากษาของพระเจ้านี่ถูกระงับเอาไว้ เพราะพระเจ้าต้องการสำแดงพระเมตตาแก่คนบาป เราต้องมีหัวใจเดียวกันกับพระองค์ ถ้าเราอยากให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยพระพร และเราไม่ต้องการให้สิ่งที่เราอธิษฐานมันเลื่อนไปเรื่อยๆอย่าใช้ปากนี้ในการประจานคนอื่น แต่ให้ทำเหมือนกับลูกสองคนของโนอาห์ อธิษฐานเผื่อปกปิด เอเมนไหมฮะ ปากมีไว้กล่าวคำที่เสริมสร้างหนุนจิตและชูใจไม่ใช่มีไว้เพื่อทำลายนะครับ